โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่หน้า Raid Boss Hydra นะครับผม ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะว่าตอนนี้เนี่ยผมเคลียร์ชั้น 11 12 13 เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ผมเนี่ย ยังติดในเรื่องของการตั้งค่า auto อยู่นะครับเพราะว่าก็อยากจะทำให้มัน full option เลยนะครับ ทั้ง replay ที่ผ่านนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติเราตั้งค่า auto เนี่ย เราต้องตั้งค่าอะไรยังไงบ้างนะครับโอเค ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าในส่วนของทีมที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้าง โอเคครับ ก็อันนี้ผมคงต้องบอกเพื่อนๆล่วงหน้าเลยนะครับว่าตัวละครใน line up นี้เราจะใช้กันยาวๆไปจนถึง ชั้น 15 เลยนะครับ เริ่มจากคนแรกนะครับ ก็คือวิกตอเรียนะครับ ก็เอามาป้องกันอัมพาตนะครับผม แล้วก็ สำหรับตัว skill ของวิกตอเรียเนี่ย อันนี้จะอัพหรือไม่อัพแล้วแต่เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการอัพนะ อัพแค่ skill กระตุ้นจิตวิญญาณก็พอนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้ skill นี้เนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีเวท 35% นะครับ แล้วก็ผลจาก C6 เนี่ย มันจะทำให้ผลของ skill นี้เนี่ยกลายเป็น 4 turn นะครับ ใช้แค่ skill นี้เลย ถ้าสมมุติเราจะอัพนะครับผม ในส่วนของอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นเซตเครื่องป้องกัน อันนี้แล้วแต่เลยว่าจะเล่นเป็นเซตบล็อกเซตป้องกันก็ได้ คือเราเอาวิกตอเรียเนี่ยมายืนทนถึกรับ damage เฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำ damage ใส่บอสนะครับ เพราะเราต้องการแค่ buff อัมพาตของน้องเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเซตป้องกัน แต่ว่าโอเค อันนี้เนี่ย ผมค่อนข้างเกลือนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเซตเลือดเท่าไหร่ ก็เลยมีแต่แบบ มั่วซั่วไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวคงต้องฟาร์มไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าได้ option เลือดเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องเอามาใส่ให้น้องเพิ่มนะครับ สำหรับไอตัว อุปกรณ์นะครับ ตัวเครื่องประดับเนี่ยผมก็เล่นเป็นแหวนป้องกันนะครับ จะเล่นเป็นแหวนเลือด แหวนบล็อก แหวนป้องกันได้หมดเลยนะครับ ขอแค่วิกตอเรียถึกขึ้นก็พอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดละสำหรับวิกตอเรียนะครับ ตัวละครลำดับที่2นะครับ ก็จะเป็นบิสกิตนะครับผม บิสกิตนะครับ เอามา 1 เลย เอามาแจก debuff ลดพลังป้องกันนะครับ 2 ก็คือ skill อัปเกรดอุปกรณ์เนี่ย มันเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนให้กับเพื่อนในทีมนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหายกับเป้าหมายบอสเนี่ยต่อเนื่อง 5 turn นะครับ ซึ่งพอเราอัปเกรด skill ขึ้นมาแล้วอะปริมาณความเสียหายที่เพิ่มขึ้นจะเป็น 40% นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนเนี่ย 54% ถ้าเพื่อนๆจะอัปเกรด skill นี้ขึ้นมาแค่ skill เดียวก็พอนะครับ แต่อันนี้ผมเกลือนิดนึงนะครับ ก็อัพ ไปอัพมาเนี่ย อัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยมาทีหลังเพื่อนเลย ผมนี่อย่างเซ็งน่ะ เห็นแบบ คนโพสในกลุ่มเนาะว่าแบบโอ้ผมกดทีเดียวได้เลยนะครับ ก็อิจฉาเหมือนกันนะ สำหรับเซตไอเทมที่ผมใส่ให้บิสกิตนะครับก็ คอนเซปต์จะคล้ายๆกับวิกตอเรียเลยก็คือเอามายืนถึกๆเลยนะครับ เอามาแจก buff เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเซตไอเทมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเซตบล็อกอันนี้เนี่ย option เสริมเนี่ยก็จะเป็นเซตบล็อกนะครับ แต่ว่าโอเคก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะว่าตัว option หลักเนี่ยก็จะเป็นตัว HP เปอร์เซ็นต์นะครับออฟเสริมก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าได้ HP เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะยิ่งดีเลย แล้วก็ตัวเครื่องประดับเหมือนเดิมครับ อันนี้ผมเล่นเป็นแหวนเลือดนะครับ ก็เอามายืนถึกๆให้มากที่สุดเท่าที่จะถึกได้นะครับ บิสกิตเนาะ อันนี้ผม C1 นะครับ แต่ว่า C0 ก็พอแล้วนะครับผม ตัวละครลำดับที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นปาสคาลนะครับผมอันนี้ผมบอกก่อนว่าจริงอยู่ที่ปาสคาลของผมอ่ะ C6 นะครับ แต่ว่า ถ้าใช้จริงๆอ่ะ C2 ก็พอนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า C2 เนี่ยมันจะลด cooldown skill ของ skill ประตูสู่ความมืดนะครับ ให้เหลือ 40 วินาที คือถ้าผมจำไม่ผิดอะของเก่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 60 วินาทีมั้งนะครับมันก็จะทำให้ปาสคาลอะครับวน cooldown skill ของไอตัวความหายนะของยักษ์มาได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะอัปเกรด skill เนาะ อัพแค่ความหายนะของยักษ์มาอย่างเดียวก็พอนะครับ แต่ถ้าจะอัพ passive อำนาจจักรพรรดิมาด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราอัปเกรด skill อ่ะมันจะทำให้ผลของพลังโจมตีเวทเพิ่มเป็น 33% นะครับก็จะทำให้ปาสคาลโจมตีได้ยิ่งแรงยิ่งขึ้นนะครับ แต่โอเค อันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะว่า ผมอัพหมดเพราะว่าไอความหายนะของยักษ์อ่ะมันมาทีหลังเลยนะครับ ก็เซ็งเหมือนกันเนาะเห็นคนอื่นอัพแบบทีเดียวแล้วได้เลยอะไรเงี้ยก็อิจฉาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เซตไอเทมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวเซตโจมตีบอสนะครับ ก็จะทำให้ปริมาณความเสียหายต่อบอสเนี่ยเป็น 40% นะครับ ในฝั่งของอาวุธเนี่ยก็จะมีทั้ง ออฟหลักที่เป็นความเสียหาย critical นะครับ แล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับผม แล้วก็ ฝั่งอาวุธเนี่ยผมก็จะมีทั้งบวกพลังโจมตี แล้วก็แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบตายตัว สาเหตุที่ผมใส่ชุดเกราะเป็นบวกพลังโจมตีตายตัวเนี่ย เพราะว่าออฟเสริมมันดีนะครับ ก็คือบวกความเสียหาย critical อีก 18% นะครับ ก็จะทำให้ปาสคาลเนี่ย เวลาฉีดก็จะยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องเตือนสำหรับปาสคาลก็คือเพื่อนๆจะต้องปั้นอัตราโจมตีจุดอ่อนขึ้นมานิดนึงนะครับนิดนึงยังไงก็คือเราต้องขึ้นอยู่กับบิสกิตด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอัปเกรด skill บิสกิตขึ้นมาแล้ว จะทำให้บิสกิตสามารถ buff อัตราโจมตีจุดอ่อนเป็น 54% นะครับ คือไฮด้าเพื่อนๆจะรู้คอนเซปต์อยู่แล้วว่ามันมี 3 หัวนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะไปตีหัวข้างๆได้นะครับ เพื่อที่จะโจมตีหัวกลางเท่านั้นเนี่ย อัตราโจมตีจุดอ่อนของปาสคาลมันต้องเป็น 100% นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารวมกับ buff ของบิสกิตมันจะอยู่ที่ 54% ถูกไหม ถ้าเราจะใส่อุปกรณ์สวมใส่ที่บวกอัตราโจมตีจุดอ่อนให้ปาสคาลนะครับ ต้องบวกเพิ่มอีก 46% นะครับแต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าอันนี้เนี่ยรวมกับ option ตัว อาวุธไม้เท้าของไฮดราเนี่ย ของผมเนี่ยของเก่าเนี่ยมันจะบวก 28% แล้วก็ออฟเสริมเนี่ยมีบวกอีก 10% นะครับทำให้รวมเป็น 38 แล้วก็ตัว อีกเล่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะบวกความเสียหาย cri แล้วก็มีออฟเสริมบวกอัตราโจมตีจุดอ่อนอีก 10% นะครับทำให้เป็นอัตราโจมตีจุดอ่อน 48% สำหรับไอเทมเครื่องประดับนะครับผมเล่นเป็นแหวนปรับปรามนะครับก็เอามาเพิ่มความเสียหายต่อบอสอีก 4% นะครับพอดีเพิ่ง drop ได้มานะแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีไอตัวแหวนปรับปรามนะครับก็ใส่เป็นไอตัวแหวนที่มันบวกความเสียหายเพิ่มได้นะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะ หรือจะใส่เป็นไอตัวแหวนจุดอ่อนก็ได้นะครับไอตัวแหวนจุดอ่อนนะครับมันจะเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนอีก 4% เนาะซึ่งโอเคถ้าเรารวมกับ buff ของบิสกิตอีก 54% นะครับแล้วก็ไอตัวอัตราโจมตีจุดอ่อนอีก 4% รวมเป็น 58 ปาสคาลก็จะเหนื่อยน้อยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะทำจุดอ่อนอีกแค่ 42% ก็พอแล้วนะครับจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับก็ใช้เป็นไอตัวแหวนเพิ่มปริมาณความเสียหายอีก 2% แทนก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันหมดเลยเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของปาสคาลนะครับ C6 มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ ไอตัวความหายนะของยักษ์อะครับมันจะ cri 100% เนาะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องปั้นของเพิ่มอัตรา cri นะครับถ้าใครที่ยังมีปาสคาลอยู่ที่ประมาณ C2 C3 นะครับตัวเซตไอเทมของอุปกรณ์อ่ะผมจะแนะนำให้เป็นเซตอัตรา critical นะครับเพราะว่าโอเคมันก็จะได้เพิ่ม stat ของอัตราโจมตี critical ขึ้นมาแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมี อัตรา critical ที่สูงอยู่แล้วนะครับถ้ามีปาสคาล C6 อยู่แล้วนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น เซตอุปกรณ์ผู้ล้างแค้นนะครับเพราะว่ามันก็จะทำให้ตีบอสแรงขึ้นนะครับ ตัวละครลำดับที่4นะครับก็จะเป็นลีน่านะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะว่าลีน่าของผมอ่ะจะ C3 แล้วนะครับแต่ว่าโอเค C0 ก็ได้ไม่ว่ากันเนาะC2 มันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือไอตัว passive ของน้องเนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหาย critical เป็น 34% นะครับมันก็จะยิ่งทำให้ปาสคาลเนี่ยครับมีความเสียหาย cri ที่แรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เอามา heal นะครับซึ่งไอตัว mechanic ของลีน่าเนี่ยครับ ความแรงในการ heal ของลีน่ามันจะขึ้นอยู่กับ HP สูงสุดของตัวลีน่าเองนะครับเพราะฉะนั้นเซตไอเทมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเซตที่มันบวก option หลักเนี่ยเป็น HP เปอร์เซ็นต์เยอะๆ แล้วก็ตัวเซตอุปกรณ์ของผมเนี่ยก็จะใส่เป็นเซตป้องกันเนาะ ถ้า จะใส่ให้ลีน่า heal แรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็แนะนำเป็นเซตไอเทมของมังกรเนาะซึ่งเซตไอเทมของมังกรนะครับมันจะมีเซตที่มันบวกเลือดด้วยนะครับพอเป็นเซตของมังกรที่บวกเลือดนะครับแล้วก็ออฟหลักเป็นบวก HP เปอร์เซ็นต์อีกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ HP ของลีน่ามันจะเหยียบประมาณ 16,000 ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นพอ HP ของลีน่าสูงขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะฮิวแรงขึ้นไปอีกเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของลีน่านะครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่า C0 ก็พอแต่ถ้า มี C2 C3 หรือ C6 ขึ้นมาเลยนะ C6 เนี่ยมันก็จะ กลายเป็นว่าทุกครั้งที่ใช้นะครับ มันจะลดพลังป้องกันของศัตรูลง 41% เนาะแต่ผมมองว่าลด 34% มันก็โอเคแล้วนะครับ แต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ skill นี้ด้วยนะ เพราะว่าเราใช้บิสกิตเนี่ยยืนแจก debuff ก็พอนะครับไม่งั้นมันจะเสีย turn วนคิว skill อีกนะครับผม โอเค แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นลูซี่นะครับ โอเคจาก คลิปก่อนหน้านะครับที่เป็นคลิป ตี dungeon ทองคำเนาะ อันนี้ผมก็พลาดเองนะว่า skill heal ระบำพิศวงของลีน่าครับ มันจะลด cooldown 15 วิอ่ะก็ต่อเมื่อลีน่านะครับ อัพ C6 ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ผมลืมบอกเองก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งในลำดับการวน skill เนี่ยก็จะมี skill นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าก็ต้อง heal เพื่อนขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังจะมีในเรื่องของลด cooldown skill ให้กับปาสคาลด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย mechanic ในการ heal ของลีน่านะครับ มันจะ heal ตามพลังป้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นเซต item ของผมเนี่ยก็จะใส่เป็นเซตที่มันบวกพลังป้องกันเยอะๆนะครับ แต่ว่าโอเค op หลักของผมอาจจะเน้นบวก HP ด้วย เพราะว่าผมเองก็อยากให้ ลูซี่เอามายืนนานๆนะครับผม แล้วก็อยากให้มีเลือดเยอะๆนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องประดับเนี่ย อันนี้ผมก็จะใส่เป็นตัวบวกพลังป้องกันเพิ่มอีก 3% นะครับก็จะได้ฮิวแรงขึ้นมาอีก ทีเนี้ยบทบาทของลูซี่มันจะไม่ได้มีแค่ในเรื่องของการ heal ลด cooldown นะครับ มันจะยังมีในเรื่องของ skill พิธีทรงเจ้านะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เริ่ม raid บอสไฮด้านะครับไฮด้าเนี่ยจะใช้ skill ที่มันลดพลังป้องกันของศัตรูทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไฮด้าเนี่ยใช้ skill ที่มันลดพลังป้องกันแล้วอ่ะเราจะใช้ skill พิธีทรงเจ้าทันทีนะครับ เพื่อที่จะลบ debuff พลังป้องกันทิ้ง ไม่งั้นเนี่ย skill 2 skill 3 ของไฮด้าเนี่ยมันเป็นการโจมตีหมู่หมดนะครับ ตัวละครของเราเนี่ยมันจะยืนไม่ไหวเอานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องล้าง debuff ทิ้งด้วยนะครับ สำหรับตัวลูซี่เนี่ย ถ้าเราอยากอัปเกรด skill ของลูซี่อ่ะ คือผมมองว่าเป็นตัวละครที่น่าอัปเกรดทุกส่วนเลยนะ เพราะว่าอะไร การโจมตีพื้นฐานเนี่ยครับ มันถ้าตัวลูซี่อ่ะไปโจมตีใส่ศัตรูนะครับ มันจะลดพลังโจมตีกายภาพลงอีก 11% โอเค มันจะทำให้เราอ่ะสามารถยื้อกับบอสไฮดาได้นะครับ หรือไอตัวระบำพิศวงก็ดีเนาะมันก็จะยิ่งทำให้ลูซี่เนี่ย heal แรงขึ้นมาอีกนะครับผม แล้วก็ไอตัวพิธีทรงเจ้านะครับ โอเค มันก็ ถ้าอัปเกรด skill อะครับ มันจะช่วยเพิ่มพลังป้องกันให้กับเพื่อนในทีมขึ้นมาอีกด้วยเป็น 22%เลยนะครับ แล้วก็ไอตัว passive ของน้องเนี่ย ก็คือทุกครั้งที่ลูซี่อะครับใช้ skill ของตัวเองเนี่ย มันก็จะ heal เลือดให้กับตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค มันแทบจะรับประกันว่าลูซี่เนี่ยมันจะยืนได้นานแน่นอนนะครับ อ้าวโอเค แต่ว่าถ้าเพื่อนๆบอกว่า เฮ้ย เรามีทรัพยากรจำกัดเนี่ย เราควรอัปเกรดอะไรให้กับลูซี่ดีนะครับ ในส่วนตัวผมมองว่างั้นอัพ skill heal ขึ้นมาก่อนอย่างเดียวก็ได้ มันจะได้ heal แรงยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของไอตัวพิธีทรงเจ้าอ่ะมันล้าง debuff ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ passive อันนี้แล้วแต่จะอัพก็ได้หรือจะไม่อัพก็ได้นะครับ เพราะว่าโอเคมันก็จะมี auto heal ขึ้นมาให้กับตัวเองด้วยทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับ ในส่วนของ line up ที่เราใช้ในการตีบอสไฮด้านะครับ ซึ่งโอเคครับ อันนี้เนี่ยเราจะใช้ในการลง raid บอสไฮด้ายาวๆ ไปจนถึงชั้น 15 เลยนะครับ แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงอันนี้ผมเล่นเป็นโครอาเนาะ แต่ถ้าใครมีเฟิงน้อยนะครับ หรือว่าตัวสัตว์เลี้ยงที่เป็นระดับตำนานในระดับที่สูงกว่านี้เนี่ย ก็จะเล่นตัวอื่นแทนได้หมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ย ผมมีสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดก็คือเจ้าโคอาเนาะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็จะเล่นเป็นเฟิงน้อยก็ได้ ก็จะได้ buff crit damage ให้กับตัวปาสคาลด้วยนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยเนาะ โอเค ในส่วนของการจอง skill ล่วงหน้านะครับ ผมจะ setting แบบนี้นะครับ อันแรกก็คือ ใช้ skill อัปเกรดอุปกรณ์ของบิสกิตก่อนนะครับ ก็เอามา buff เพิ่มจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ buff เพิ่มความเสียหายของบอสนะครับ ทีนี้นะครับ step ต่อมาเนี่ยบอสเนี่ยมันก็จะใช้ skill ที่มันลดพลังป้องกันนะครับงั้น เราก็ต้องใช้ skill ของลูซี่นะครับไอตัวพิธีทรงเจ้านะครับ เพื่อที่จะล้าง debuff ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill บนของวิกตอเรียนะครับ ซึ่งไอตัว skill บนของวิกตอเรียครับมันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับเพื่อนในทีม ซึ่งมันก็จะช่วยเพิ่มพลังให้กับปาสคาลด้วยนะครับ ก็จะทำให้เวลาฉีดเนี่ยมันจะยิ่งฉีดแรงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น setting ทั้งหมดนะครับ กรณีที่เราเนี่ยจะกดมือเพื่อตีบอสนะครับโอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม เริ่มแรกก็ใช้อัปเกรดอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนนะครับผม skill นี้แหละครับที่มันลดพลังป้องกันให้กับเพื่อนในทีมเราเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ skill ของลูซี่ล้างขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะโดนอีก2 skill ตามมา ซึ่งมันเป็น skill ตีหมู่หมดเลย มันจะแรงมากๆนะครับ เนี่ยพอเราล้าง debuff เนี่ยมันจะตีไม่เข้าเลยนะครับผม
ตามฉันมาได้เลย
หลังจากที่เราไล่ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทของวิกตอเรียแล้วเนี่ย อันนี้เราก็จัด combo เต็มของปาสคาลได้เลยนะครับ
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย
1 ฉีดนะครับผม 83,000
ความมืดอันเปล่งประกาย
อันนี้ผมก็ re cooldown อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เตรียมยิงอีกรอบนึงครับผม
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ
ฉีดรอบที่2นะครับผม อันนี้ผมเตรียมกดฮิวขึ้นมาละ ไม่งั้นเดี๋ยวยืนไม่ไหว
บทเพลงแห่งการรักษา
ทีนี้เนี่ยผมสังเกตเห็นว่าตัว skill ลดพลังป้องกันมันกลับมาแล้วนะครับ ผมกด skill บนของลูซี่รอเลยนะครับผม แต่ถ้า step นี้เนี่ยใครใจร้อนเนี่ยจะกด re cooldown ของปาสคาลขึ้นมาเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่านี้ผม play safe ไว้ก่อน โอ้ปาสคาลผมเกือบตาย
ลงโทษประหาร
อันนี้เนี่ยตะกี้ปาสคาลโจมตีไปนะมันทำให้ไอตัว
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
buff ของบิสกิตหมดพอดีนะครับผมอันนี้ผมเลยต้องกด buff ของบิสกิตขึ้นมาก่อนไม่งั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ถ้าเราฉีดลำแสงอ่ะมันจะไปตีหัวข้างๆแทนนะครับ
สิโรราพลังแห่งการทำลาย
โอเคเรียบร้อยนะครับดอกสุดท้าย 90,000 นะครับผม
ขอความเมตตาจากข้า
อันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น step การกดมือนะครับว่าเราควรจะกดอะไรยังไงบ้างเนาะ โอเคแต่ทีนี้เนี่ยก็เข้าใจครับว่าเพื่อนๆเนี่ยก็อยากจะ setting ฟาร์ม auto เช่นกันนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจัด setting auto ไว้อะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับในส่วนของ setting ในการฟาร์ม auto ของผมเนี่ยจะเริ่มจาก skill ล่างของบิสกิตก่อนนะครับ จะคล้ายๆกับตอนที่ผมตั้งค่าจอง skill ล่วงหน้านะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย ผมจะไม่ได้กด skill บนของวิกตอเรียแล้วนะครับเราจะเน้นค่อยๆยิงค่อยๆยืนนะครับไม่งั้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะวืดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องค่อยๆวน skill ดีๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะ setting แค่6 skill ไว้นะครับ ลำดับ skill แรกนะครับก็จะเป็น skill ล่างของบิสกิตลำดับ2นะครับก็จะเป็น skill บนของลูซี่เนาะเพราะว่ามันจะโดนลดพลังป้องกันก่อนการใช้ skill นี้เนี่ยมันจะช่วยล้าง debuff ลดพลังป้องกันนะครับ ต่อมาอันดับ3ของผมเนี่ยจะใช้ heal ของลีน่านะครับเพราะว่าอยากเอามา play safe ก่อน ไม่งั้นเนี่ยผม กังวลว่ามันมีความเสี่ยงที่ตัวละครของเราเนี่ยอาจจะทนรับ damage ไม่ไหว ซึ่งโอเคผมก็มองในอีกมุมมองหนึ่งก็คือตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยในเรื่องของ item หรือว่าในเรื่องของปลดขีดจำกัดเนี่ยอาจจะยังไม่แน่นนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ skill heal ของลีน่าขึ้นมาก่อนเนี่ยมันเหมือนเป็นการ play safe เป็นหลักประกันว่าโอเคตัวละครของเราเนี่ยจะไม่ตายง่ายๆนะครับ ทีนี้ลำดับที่4ลำดับที่5เนี่ยก็จะเป็น full combo ของปาสคาลนะครับ หลังจากที่ปาสคาลนะครับใช้ skill อันดับ4เป็นยิงลำแสงก่อน skill อันดับที่5นะครับ re cooldown มันจะวนกลับมาใช้ skill ยิงลำแสงขึ้นมาก่อนนะครับ มันจะเรียง priority ตาม อันดับของ skill ที่เรา setting เอาไว้นะครับ ซึ่ง skill ที่เรา setting อ่ะอันไหนมันวน cooldown มาก่อนแล้วมันอยู่ลำดับก่อนๆนะครับมันจะใช้ skill อันนั้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่ พอเราใช้ skill 4นะครับแล้วตามด้วย skill 5แทนที่มันจะเป็น skill อันดับที่6ของลูซี่ที่จะ heal นะครับมันจะกลับไปยิงลำแสงของปาสคาลอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาที่ skill อันดับที่6ของลูซี่นะครับก็จะมา heal แล้วก็เอามาลด cooldown skill ประตูสู่นรกของปาสคาลด้วย เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม อันนี้ผมต้องบอกก่อนเนาะว่ามันก็อาจจะต้องใช้เวลาต่อรอบค่อนข้างนานหน่อยนะครับถึงจะจัดการบอสได้แต่ละรอบนะครับแต่โอเคถ้าสมมุติเพื่อนๆอ่ะ กดตั้งค่าเอาไว้ในตอนกลางคืนแล้วก็ไปนอนเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็จะยังได้ item ที่ค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้บอสก็ใช้ skill หมู่ครบ3 skill แล้วนะครับ ต่อมาก็ถึงตาปาสคาลแล้ว มารอบที่1 67,000 ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับว่าพอเราไม่ได้ใช้ buff ของวิกตอเรียมันจะเบาลงมาเยอะนะครับ แต่มันจะแลกมากับการที่เราเนี่ยจะค่อนข้าง play safe นะครับ จะไม่โดน damage บอสตายแน่นอน ก็ตามที่ผมพูดเลยเนาะว่าแทนที่มันจะไปไล่ skill heal ของลูซี่มันจะกลับมายิงลำแสงก่อนหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ก็ลูซี่ก็จะใช้ skill heal แล้วก็ re cooldown skill 5กลับมานะครับ มันจะช่วยลด cooldown ได้ 15 วิ ซึ่งมันก็จะ ทำให้ปาสคาลเนี่ยวน skill กลับมาได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ว่าตะกี้เนี่ยบอสใช้ไอตัว skill ที่มันลดพลังป้องกันนะครับ ก็ใช้ skill ของลูซี่ล้างขึ้นมาก่อน ทีนี้ step ต่อไปนะครับ เดี๋ยวบิสกิตเนี่ยจะใช้ skill ล่างขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ยังไม่ใช้ skill ล่างของปาสคาลนะครับ
ความมืดอันเปล่ง
อันนี้ปาสคาล re cooldown ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็เตรียมพร้อมฉีดรอบต่อไป แต่ว่า มันจะยังไม่ฉีดนะครับ จะกลับมาใช้ skill heal ของลีน่าขึ้นมาก่อน ซึ่งผมก็มองว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่ามันก็จะได้ play safe ด้วย ตัวละครตัวอื่นๆของเราเนี่ยก็จะยังไม่ตายนะครับ
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ
ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ามันก็จะขาดอีกนิดนึงเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ อันนี้ผมอาจจะต้องฟาร์มของขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ damage มันยังขาดอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ชิลๆนะครับ ค่อยๆเล่นไป ลีน่าผมตุยไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ปัสคาลผมยังสุขภาพดีเลือดเต็มอยู่ก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็ปิดฉากนะครับผม ก็ใช้4ฉีดนะครับผมถึงจะจัดการบอสได้นะครับผม อันนี้ผมขอหยุดการต่อสู้เลยแล้วกันเนาะก็อันนี้นะครับก็จะเป็น step คร่าวๆในการ setting auto นะครับแต่อันนี้ผมบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ setting ที่ดีที่สุดนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมี setting ที่ เข้าท่ากว่าเนาะขอใช้คำว่าเข้าท่ากว่าเลยแล้วกันเนาะ setting ที่เข้าท่ากว่าหรือว่าที่มองแล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าเนี่ยก็สามารถนำเสนอคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมผมก็จะได้ลองเอาไอเดียของเพื่อนๆเนี่ยมา setting ในคลิปต่อๆไปนะครับในชั้น 12 13 นะครับผมก็จะได้จัดการบอสได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าผมก็อาจจะต้องปรับของปาสคาลขึ้นมาอีกหน่อยนะครับไม่งั้นมันก็จะต้องใช้ 4 ฉีดนะครับแทนที่จะใช้แค่ 3 ฉีดนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะครบทุกรายละเอียดแล้วนะครับทั้งในเรื่องของ ตัวละครที่ผมใช้นะครับเซตอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครแต่ละตัวนะครับข้อมูล skill การจอง skill ล่วงหน้ากรณีที่เรากดมือนะครับรวมไปถึงการ setting ฟาร์ม auto ของบอสไฮด้าชั้น 11 นะครับก็ครบถ้วนจบในคลิปเดียวนะครับก็เดี๋ยวผมขอเวลาฟาร์มของอีกนิดนึงนะครับผมเอาไว้ถ้าปาสคาลผมเนี่ยจบบอสไฮด้าชั้น 12 ใน 3 ฉีดได้เนี่ยก็เดี๋ยวจะรีบลงคลิปมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Seven Knights Rebirth หรือว่าเกมอื่นๆก็ตามก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซ่นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ